มาฟังแหล่ประวัติ พระนางสามาวดี ผู้ปกติอยู่ด้วยเมตตา ฟังเป็นปัจฉิมบทบทส่งท้าย ปัจฉิมบทยกพุทธพจน์ มากล่าวอ้างเป็นแนวทางส่งให้ มีศักดิ์ศรี เว้นกรรมชั่วแล้วทำแต่กรรมดี ทั้งโลกนี้โลกหน้า สถาพร พุทธองค์ตรัสว่า อย่าประมาท สร้างกรรมดีทุกชาติอย่าทายถอน แม้ชาตินี้ชาติไหน ไม่ร้าวร้อน จะนั่งนอนยืนเดินเพลิดเพลินใจ มีสติยังคิด จิตคล่องมัน สัมปชัญญะเสริมกัน แสนยิ่งใหญ่ ความรู้ตัวและความ ระลึกได้ จะทำให้ปลอดภัย จากมลทิน ความประมาทคือหนทางความฉิบหาย มีชีวิตหรือตายก็ตายสิ้น เพราะได้ตายจากความดีมีราคิน พระโมนินตรัสว่า ปมาทอ เป็นอันตรายต่อกรรมดีที่ใหญ่ยิ่ง น่ากลัวจริงจะเกิดตัวโมโห จะติดตามมาด้วย เจ้าโรโพ อีกทอสอจะเรียกหาไม่ช้าที คุณธรรมมาทั้งไร จะหายหมด ปัจจุบันอนาคต มืดเลือที ความเศร้าหมองจะครอบงำชั่วชีวี ความประมาทตัวนี้อันตราย จงสั่งสมกรรมดี ไว้ดีกว่าทั้งชาตินี้ชาติหน้า มีที่หมาย สุคติดีล้น พ้นอบาย จะไม่ตายเมื่อมาพ้นนำหนทาง ขอจบกรอนวอนว่า มาเล่าเรื่อง ไม่ปราดเปรื่องผิดพลาดอย่าบาดหมา งร้องไม่เก่งยังอ่อนหัดการจัดวาง ได้สัมผัสต่างๆถูกกฎเกณฑ์ เชิงสัมผัสสัมผัสเรือนสัมผัสซ้ำ มีมากรำทุกท่าน คงได้เห็น โปรดจงให้ อภัยไม่รำเค็ญ ไม่อยากดังอยากเด่นแน่ จงเห็นใจ ขอบพระคุณทุกท่าน ฟังเรื่องนี้ถ้าไม่ดีโปรดได้ช่วยแก้ไข เพื่อต่อเติมส่วนที่ ขาดหายไป จะไร้ส่วนบกพร่อง ของคำกรอน ท่านผู้รู้จงปราณีอารีด้วย โปรดได้ช่วยแนะนำมอบคำสอนเพื่อการพัฒนา อันสุนทรขอ อ้อนวอนเมตตา มาช่วยกัน ที่สุดนี้ขอให้มี หนอแต่ความสุข นิราชทุกข์ห่างภัย ไม่สอกสัน สิ่งชั่วร้ายหายไป นิจนิรันดร์ทุกคืนวันสร้างความดี มีโชค ชัย นาน จบ นะ ขอให้ท่านมีแต่ความสุข ความเจริญอายุมั่นขวัญยืน กันทุกคน